ว่าการที่จะทรงอารมณ์เป็นพระโสดาบันเขาทรงด้วยกรรมฐานอะไรบ้าง กรรมฐานนี่ทั้งหมดนี่ไม่ต้องไปนั่งหลับตาก็ได้ให้จิตมันนึกไว้เสมอ ลืมตาอยู่ทรงอารมณ์อยู่ให้มันนึกไว้เสมอเวลาทำงานทำการก็ทำไป จิตอยู่ในการงานเวลาจะพูดเรื่องอะไรที่เป็นสาระก็จิตอยู่ในเรื่องของการพูด หยุดพูดหยุดทำน้อมจิตคิดถึงอารมณ์ต่อไป บุคคลที่จะเป็นพระโสดาบันตัดสกายทิฏฐิได้เล็กน้อยนั่นก็คือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ความเมาในชีวิตในร่างกายยังมีอยู่แต่ไม่ลืมความตาย ยังรักสวยยังรักงาม แต่ได้ว่าก็คิดว่าไอ้ความสวยความงามนี่ไม่ช้าก็พังสลายตัวไป ก็มีอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการตายคราวนี้จะต้อง ถ้ามันจำจะต้องเกิดจริงๆก็ให้มันเกิดดีกว่านี้ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วเราไม่ต้องการความเกิดสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์จับพระนิพพานนึกถึงพระนิพพานอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน การนึกถึงความตายเว้นเป็นปกติเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน นี่เมื่อจิตเราจับพระนิพพานแล้วเราก็ต้องดูต่อไปไอ้คนที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเขาใช้อะไรบ้างเป็นเบื้องต้น อันดับแรกก็นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมานุสติกรรมฐาน ยอมรับคุณสมบัติที่ทรงซึ่งความดีไว้ของพระสงฆ์เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน แล้วว่าจิตใจของเราตั้งไว้ใจไว้เสมอว่าจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ว่าถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องมีโอกาสไปอบายภูมิ ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราไม่ยอมไปเราจะไม่ไปได้ก็เพราะอาศัยมีศีลบริสุทธิ์ มีกำลังใจควบคุมศีลอยู่เป็นปกติไม่คลาดจากจิตอย่างนี้เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าไอ้ศีลนี่จะทรงอยู่ได้เพราะอาศัยอะไรเป็นผู้ควบคุม ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่แล้วศีลมันไม่บกพร่องสมาธิก็ทรงตัวอย่างนี้เราว่าพรหมวิหารสี่เป็นกรรมฐานก็ได้ท่านเรียกว่าพรหมวิหารสี่ตรงตัว ตอนนี้พรหมวิหารสี่ที่จะทรงได้ดีจริงๆอาศัยอะไรเป็นสำคัญ อาศัยหิริและโอตตัปปะคือหิริความอายต่อความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจโทษเป็นทุกข์ เมื่อจิตทรงอยู่ได้อย่างนี้จริงๆก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาบัน นี่ความจริงไม่ต้องไปนั่งหลับตาก็ได้ ให้จิตมันทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติ นั่งหลับตาอ่านตำราฟังเทศน์ พอเลิกแล้วจิตที่อยากจะอิจฉาคนโน้นอยากจะด่าคนนี้อยากจะว่าคนนั้นอยากจะกลั่นแกล้งคนนี้ อย่างนี้หลับตาไปสักกี่แสนชาติมันก็ลงอบายภูมิทุกชาติ ไม่เกิดประโยชน์ ประโยชน์ที่จะเกิดจริงๆก็คืออารมณ์จิตที่ทรงตัว นี่ถ้าว่าจะทำอย่างนี้แล้วจิตจะเป็นฌานไหมมันก็ต้องเป็นฌานฌานังก็แปลว่าการเพ่ง หมายความว่าจิตจับอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทุกอย่างนี้ให้มันอยู่พร้อมๆกันไม่ใช่ไล่เลี่ยทีละอย่าง จิตมันทรงตัวเป็นปกติอารมณ์จะเป็นขนาดไหนก็ตามเราจะไม่ยอมละเมิดสิ่งทั้งหมดตามที่กล่าวมา จิตมีสภาพทรงตัว จิตมีสภาพทรงตัวหมายคิดอยู่เสมอนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าฌาน ฌานนั่งหลับตานะฌานไม่จริงมันต้องฌานลืมตา หลับตาหรือลืมตามีสภาวะจิตเสมอกัน ถ้าทำกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ตามอารมณ์จิตมีความเยือกเย็นตามที่กล่าวมาแล้ว อารมณ์ที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นอารมณ์แห่งความเยือกเย็น เมื่อทรงตัวได้อย่างนี้เป็นปกติท่านก็เรียกว่าพระโสดาบัน